ใครมีอาหารรีไปหาคนนั้น เมื่อกี้อยู่กับป๊าป๊า ป๊าป๊ากินบาร์บีคิว หมูบาร์บีคิว ปลาหมึก ฮ้อน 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 รีบไปหาหมอมาแล้ว รีบไปหาหมอเพื่อไปฟังว่า แผลที่มีอ่ะ หายดีแล้ว เป็นแผลนะ ทายา 2 วันหาย น้องหมา เดี๋ยวหนูแพ้อาหารทะเลไม่เอา หนบหนบตัวเดียว พอดี เปิดไฟ ไม่ใช่ ก่อไฟแล้วก็ไม่อยากเสียไฟเฉยๆ ไม่ได้เอาถั่วเน่ามาย่างเลย เอาถั่วเน่ามาย่าง ย่างกินกับกรอบๆก็ดีเนาะ ไฟหมดแล้ว หาแม่มา กินหมดแล้ว กินหมดแล้วทีเนี้ย ไปเอากาแฟมากินแล้วนะคะ กินปลาหมึกก็ต่อด้วยของขม แล้วก็ของหวาน แดดเพิ่งมา ดีไม่กินกาแฟ มาชิพาน วันที่ 2 ไม่มีติดถุงเลย Påska marsipan เหลือ ตั้งนานแล้ว จะกัดแก้มก่อนนะ จะกัดข้างย่อยกันนะ Celine, kan du ikke du gi henne snacks?
Jo, jeg kan.
นะไปเอากับพ่อ สตรอเบอรี่ ได้ snack แล้วหมา <laughs> ป๊าป๊ากวน กินหมดถ้วยใหญ่เลย เพราะว่ามันใกล้หมดแล้ว เหมือนไอศครีมโยเกิร์ต ลูกสาวชอบเอาแช่ช่องแข็งนะ กินเป็นไอศครีมเลย อากาศเย็นค่ะ 17 องศา คิดกันว่าไม่น่าไปหาหมอเลย น่าจะยกเลิก แล้วโทรไปบอกเขาว่าหมาฉันดีแล้ว ใช้ยาหายแล้ว หายเป็นปลิดทิ้งเลย <laughs> ไม่ต้องหาหมอเพื่อ confirm ว่าเราสบายดีแล้ว บางทีเราไปตรวจเนี่ย หมอเขาก็จะนัดเช็ครอบหลัง ปาก็นึกว่าเขาคิดตังไปแล้วในรอบที่เราไปหาหมอจ่ายค่ายา แล้วเขาชาร์จไปแล้วสำหรับการตรวจหลังจากไปหาในรอบแรก ไปเช็คอาการทีหลังว่าหมาหายหรือยังจากยาที่เขาให้มา เสียอีกรอบหนึ่งนะคะทุกคน เหมือนกับที่เราไป MRI หรือ X-ray หรืออะไรต่างๆ เขาก็ให้เวลาเราไปเช็คย้อนหลัง หมายถึงว่านัดเวลานะคะ แล้วก็เสียตังค์ทุกรอบ ทั้งขึ้นทั้งร่องนะ สำหรับใครที่จะมีน้องหมาก็ ต้อง เตรียม ออก นะ ที่เมืองไทยเหมือนกัน ถ้าเป็นหมาแบบหมาพันธุ์ ถ้าหมาบ้านๆเขาจะเลี้ยงง่าย แปลกเนาะ ถ้าหมาพันธุ์เนี่ยก็จะป่วยนั่นนี่ แล้วก็ต้องไปหาหมอ ถ้าหมาเลี้ยงแบบ ที่บ้านนะ ที่ ปล่อยให้ เดินเล่นตามบ้านนะ มันก็จะคนละอย่าง ถ้าหมาพันธุ์เนี่ยก็จะ เสียตังค์ เยอะหน่อยที่เมืองไทยก็คิดว่าเหมือนกันนะ ปาคิดว่า แม่มันไม่โอเคเลยอะ รอบแรกที่ไป ซื้อยาน่ะ เสีย 6,000 น่ะ ว่าเยอะแล้ว ว่าชาร์จแล้ว ยังไม่ชาร์จ ยังแพงขนาดนั้น ไปอีก เสียอีก 500 2,000 บาท เพื่อที่จะไปฟังว่า หมาคุณสบายดีแล้ว แผลดีแล้ว ทาอีกแค่ 2-3 วันเพื่อให้แน่ใจ ว่าหายจริงๆ นะคะ เสียเงินอีกค่าไปฟังเขา บอกว่าหมาเธอหายดีแล้ว ทั้งที่เราก็ดูตาเปล่าได้ ครั้งหน้าถ้าเป็นไปได้ก็คือแบบว่า คงจะ เอาไว้ไปหาหมอตอนที่ถ้าหมาไม่หายถึงไปดีกว่า ถ้านัดแล้วให้ไปเพื่อจะไปฟังว่า หมาเธอหายดีเนี่ย อาจจะไม่ได้ไป เอาไว้ป่วยก่อนค่อยไป <laughs> แต่ว่า ความเจ็บป่วยก็เลี่ยงไม่ได้ทั้งหมาทั้งคน นะคะ เลี่ยงไม่ได้เลย การไม่มีโรคเป็น ลาภอันประเสริฐนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคนที่เลี้ยงหมาก็ Welcome to the club คนเลี้ยงหมานะเลี้ยงกันต่อไป เนี่ยนะ เห็น น้องที่ติดตามกันนะเขาเลี้ยง แคคตัสเขาเลี้ยง เรียกว่าอะไรอะกระบองเพชร เขาบอกว่าเลี้ยงเขาตอนนี้เลี้ยงได้และดูแลกระบองเพชรนะ เพื่อที่วันหน้าเขาจะได้เลี้ยงและดูแลเราก็คือเลี้ยงให้เขาแบบเจริญเติบโตแล้วก็ขายออกก็ทำเงินใช่ไหมคะ ป้าก็เลยบอกว่าเออดีนะเลี้ยงกระบองเพชรยังดีนะเขาโตมาเขาเลี้ยงเราก็คือให้รายได้กับเรา แต่ มันก็คนละอย่างอะเนาะแต่พูดถึงว่าในมุมที่ตลกตลก แต่น้องหมาเราเลี้ยงมา13 15 ปีอะไรเงี้ย เราเลี้ยงดูแลประคบประหงมเลยหา ให้น้ำให้ข้าว กระบองเพชรก็เหมือนกันก็ต้องดูแลเหมือนกันใส่ใจเหมือนกันสุดท้ายเขามีผลตอบแทนเนาะแต่เลี้ยงน้องหมาก็คือเป็นอะไรที่แบบว่า เขาก็เป็นเหมือนแบบ เป็นหวานใจของเราอะเป็นอะไรที่ให้เราหยอก นั่นแหละอ๋อ มีอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ซึ่งปาคิดว่าการที่ปาอุ้มหมาหยอกหมาอะไรเงี้ย ภาษาอีสานบ้านปาเรียกว่า คั้น คั้นขยำ ประมาณนั้นนะคะก็นึกถึงว่า ตอนมีลูกนะปาก็จะคือหมั่นไส้อะหมั่นไส้แล้วเรากอดเราหยอกเขา ตอนเล็กๆอะเราทำได้เนาะ แต่พอลูก ถ้า3 ขวบอะ2 ขวบปลายๆ3 ขวบเนี่ย ต้องระวังนะคะทุกคน พูดเรื่องน้องหมาแล้วมาเรื่องเด็กได้ไง คนละเรื่องกันเลย ตั้งแคปชั่นว่ายังไง <laughs> ไม่มีแคปชั่นก็จะน่าเบื่อเนาะ แล้วทีนี้มานึกถึงว่า ตอนที่ลูกปา2 ขวบปลายๆ3 ขวบเนี่ย ปาก็ต้องระวังในการที่จะดูแลเขาแล้วก็หยอกเขานะ เพราะว่าการหยอกเด็กอะบางทีอะถ้าเราหยอกแล้ว ถ้าเราทำแรงไปอะโดยที่เราไม่รู้ว่าเราทำแรงนะคะทุกคน แล้วทีนี้มันอาจจะพลั้งพลาดไปแล้ว ทำให้เกิดการฟกช้ำดำเขียวจากการที่เราหยอกเขาแล้วเขาอาจจะวิ่งแล้วไปสะดุดล้มเองอะไรอย่างนี้นะคะทุกคน คนที่จะมาอยู่ต่างประเทศนะ ลมมันจะ รบกวนเสียงที่ปาพูดหรือเปล่าเนาะ แล้วทีนี้ เด็กเนี่ยเข้าไปโรงเรียนใช่ไหมคะ เข้าไปอนุบาลนะ ไปอยู่กับ คนเลี้ยงดูอะไรเงี้ย เขาไปเข้าอนุบาลเนาะ เขาก็จะพูดกับเพื่อนๆ พูดอะไรของเขาอะเด็กอะเนาะ ใสๆอะเนาะ พูดทุกเรื่องอะไรเงี้ย เขาก็อาจจะพูดได้ว่า แม่ฉันทำฉันล้ม แล้วฉันเจ็บตรงนั้นตรงนี้ สามารถเป็นเรื่องใหญ่ได้นะคะทุกคน <laughs> พอปามาคั้นน้องหมานี่ปาคิดว่า เออ ตอนนี้เขา5-6 ขวบกว่าๆแล้ว ถ้าเป็นเด็กอะเราคั้นไม่ได้แล้ว ปาก็เลยนึกถึงตรงนี้นะคะว่า เด็กอะเราไม่สามารถไปหยอกเขาแรงได้นะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ที่ปานึกได้ก็คือ การที่จะไปหอมแก้ม ลูกของคนอื่นนะคะทุกคน ปาไม่รู้ว่าคนไทยที่นี่ถือหรือเปล่านะ แต่ ที่ปาเลี้ยงลูกปามาปาไม่ได้ถือเนาะ การที่จะไปหอมแก้ม ลูกคนอื่นนะคะทุกคน คนไทยหลายคนก็อาจจะถือเนาะ แต่ว่าปาเนี่ย มีญาตินะคะที่มีลูกมีหลานอะไรเงี้ยเขาก็เป็นเด็กออกมาใหม่อะไรเงี้ย แล้วก็ ช่วงเล็กๆอ่ะก็ไม่ได้จะไปหอมเขาหรอกแทบไม่กล้าอุ้มนะแต่ว่าพอเขาโตมา3 เดือนอะไรเงี้ย กำลังแบบว่าแก้มเยอะกำลังแบบตัวโตหน้าคั้น <laughs> เหมือนอารมณ์เหมือนแบบน้องหมาน้อยที่ปาคั้นนั่นแหละ เขาก็จะทาแป้งหอมๆเนาะ มันก็น่ารักอะเราเห็นเขา ความผูกพันความที่เป็นญาติเราอะ มันก็ทำให้เราแบบหอมแก้มได้โดยที่แบบว่าเราเอ็นดูเนาะ แล้วทีนี้พอมาอยู่ทางนี้นะคะทุกคนพอ มาเจอลูกฝรั่งเนี่ย เขาจะไม่ทำอย่างนั้นนะคะทุกคน ต้องระวังด้วยนะคะทุกคนเพราะว่า พ่อแม่เขาอาจจะหวงนะคะคนไทยเหมือนกันนะคะ คนไทยก็ไม่ควรทำหรอกนะคะเพราะว่าพ่อแม่เขาจะหวงถ้าไม่ใช่หลานไม่ใช่ คนที่เราสนิทแล้วเลี้ยงมานะคะทุกคน เหมือนปาจะไปหอมแก้มของลูกของอาเนี่ยปาก็ไม่กล้านะคะทุกคน เพราะว่าเขา จะกลัวมากกับการที่แบบว่า เราเป็นตุ่มไหมเราเป็น อะไรไหมเขากลัวเชื้อโรคนะคะทุกคน ถ้าเราไปสถานเลี้ยงเด็กเนี่ย ถ้าใครอ้วกเนี่ยเขา จะดึง ลูกดึงหลานเขาออกเลยนะคะทุกคนเขากลัวมากถ้าอ้วกแล้วเชื้อโรคใช่ไหมทุกคน นั่นแหละ ก็ ตรงนี้ต้องระวังนะคะกับเด็กเนาะ แล้วไอ้นี่แหละการที่แบบว่าถ้าทำลูกฟกช้ำดำเขียวหรือว่า พูดกับลูกไม่ดีเนี่ยเขาเอาไปพูดกับอนุบาลโรงเรียนเขาได้นะฮะ ที่ดูแลเลี้ยงดูเขาเอาไปพูดแล้วสามารถเป็นเรื่องเป็นราวได้นะคะทุกคน แล้วถ้าเขาแต่เขาก็ต้องพิสูจน์แล้วเขาก็ต้องฟังหลายๆครั้งใช่ไหมเพื่อพิสูจน์เพราะว่าเด็กอะผ้าใสผ้าขาวอะเนาะ เขาก็จะบริสุทธิ์ใช่ไหมล่ะ <laughs> นั่นแหละเขาก็จะพูดเรื่องจริงของเขา นั่นแหละแต่เรื่องจริงของเขานี่เขาก็คือ เขาอาจจะ เขาคิดไปแบบว่า ถ้า มันช้ำเขียวเพราะ เหตุผลสาเหตุมาจากเราอาจจะหยอกเขาแล้วเขาล้มอย่างที่ปายกตัวอย่างมานะคะทุกคน เขาก็สามารถพูดได้ว่า ถ้าแม่ไม่ทำมันก็จะไม่เป็นอะไรเงี้ยแต่ว่าลูกปาไม่มีนะ3 ขวบ4 ขวบเดี๋ยวปาก็จะ บอกกับลูกเลยเวลาปาเล่นกับลูกอะ แม่หยอกลูกนะอะไรเงี้ย หยอกกันอะไรเงี้ยเพราะว่ากลัวมากเลย กลัวมากกับการที่แบบว่า เขาจะไปพูดอะไรไปทั่ว 2-3 ขวบอาจจะยังพูดกับเขาไม่ได้ไอ้นี่ ถ้าสมมติว่าเรา พยายามพูดกับเขาว่า เราหยอกกันนะ เราหยอกกันได้ เราเป็นแม่กับลูก เราหยอกกันได้ <laughs> ด้วยความที่แบบว่าชอบกอดลูกแน่นๆอะไรเงี้ย นะคะ แต่ถ้าเขาเอาไปพูด อาจจะไม่โอเคนะ ถ้าแม่ชอบกอดฉันแรงๆอะไรเงี้ย เพราะว่าคนฟังเขาจะ ไม่เข้าใจว่าเรากอดหยอกนะคะ เขาอาจจะ คิดว่าเราเป็นอะไร อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีสภาวะทาง ใจอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะ <laughs> บางทีกอดน้องหมาก็ยังว่าไปหยอกก็ชอบหยอกอะ คนไทยอะจะเข้าใจนะว่าโมเมนต์คือความรู้สึกเนี่ยชอบหยอกนะ นั่นแหละ แต่ฝรั่งเขาจะไม่ได้หยอกเหมือนกันไงคะทุกคน โอ้ ปาพูดมายาวแล้ว นั่นแหละ ถ้าสมมติว่า ลูกนะคะ พูดอย่างนี้ที่สถานที่เลี้ยงนะ เป็นเรื่องใหญ่ได้ เขาสามารถเช็คแล้วก็เอาลูกของคุณหนีไปจากพ่อแม่ เอาไป เลี้ยงดูโดยที่เราไม่เห็นเขาอีก เป็นการทำโทษนะคะ เพราะว่าเราเหมือนรังแกเด็ก นั่นแหละ บางที รู้หน้าไม่รู้ใจเนาะ ไปส่งลูกอาจจะดีๆอยู่ แต่อยู่ที่บ้านอาจจะเป็นอย่างนึงอะไรเงี้ย ก็คือมันหลายเหตุผลหลายเคสนะคะทุกคน ต้องระวังด้วยสำหรับใครที่จะมาอยู่ต่างแดน แล้วก็ ใส่อารมณ์กับลูกนะคะ ลูกเล็ก ไม่มีใคร ปรารถนาที่จะ ให้ คนเอาลูกเราไป เพราะฉะนั้น จะโกรธจะโมโหใครคนใดก็ไม่ควรเอามาลงที่ลูกนะคะ แต่ถ้าโตแล้วอะ เท่าทุกวันเนี้ย <laughs> บอกกัน บอกเหมือนจะทะเลาะกันเลย คือแบบว่า สอนเขาให้ทำเวียกนะคะทุกคน ทำงานบ้านอะไรเงี้ย ซึ่งเด็กที่นี่มันจะต่างกันมากกับที่เราโตมานะคะทุกคน ก็คืออย่างถ้าปาโตมาเนี่ย ปาก็จะช่วยล้างจานถูบ้านกวาดบ้าน คือทำงานบ้านเกือบทุกอย่างนะคะทุกคน แต่ที่นี่เด็กเขาไม่ได้ทำนะคะทุกคน เครื่องล้างจานก็มี พอเครื่องล้างจานมีก็ต้อง จำจี้จำชัยเที่ยวให้แบบ บอก ให้เขาเอาเข้าเครื่องอะไรอย่างเงี้ยนะคะทุกคน ก็จะต่างกันมันก็คือคนละรุ่นนะเนาะ แต่ละรุ่นมันก็ เปลี่ยนไปตามกาลเวลาเนาะ เราไม่สามารถเอาการที่เราถูกเลี้ยงมาเลี้ยงกับลูกเราได้ มันไม่ได้นะ คืออาจจะ เปลี่ยนสิ้นเชิงเลย สิ่งที่เราสอน เราสอนแล้ว แต่ว่าถ้าเขาไม่เอา เราก็ทำอะไรไม่ได้นะคะทุกคน การที่จะบอกว่าเด็กคนหนึ่งเนี่ย บอกว่าพ่อแม่ไม่บอกเนี่ย มันไม่แฟร์สำหรับพ่อแม่นะคะทุกคน นั่นแหละ โอเคนะคะ ปาเอา โห คุยหลายเรื่องรวมกันเลย ไม่รู้จะตั้งแคปชั่น ไม่รู้จะไตเติลคลิปว่ายังไงนะคะทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บายค่ะ